สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้กับพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับผม มาลงน้ำใส่ตุ่มครับมื้อนี้มาลองเบิ่งแมงตับเต่าเนาะน้องเพ่น
แม่นจ้ะ
บ่ได้มาหลายมื้อครับผมไม้นี่ก็เคยมาแล้วนะครับ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าไม้อื่นไปเบิ่งกับน้ำบกเบิดครับผม ไปลงไปชมน้ำลูกน้ำหลานครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปจ้า
ไปครับให้เป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนเด้อครับผมไปครับ ผมมาพอกันในบรรยากาศค่ำๆกับผมมื้อนี้ ตอนแรกเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่ามีหอยสอนเนาะจ้ะ
ครับผม ตุ่มพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็มาใส่อยู่
แม่นจ้ะ
หากินพอกันเลย
น้ำบกแห้งเนาะจ้ะ
น้ำก็เริ่มบกแห้งแล้วครับผม ก็ดีใส่บาด อีกแค่อาทิตย์ก็สิได้สอนเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
อีก2 อาทิตย์
แต่ว่าลองมายำเบิ่งแล้วบ่เห็นรอยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าน้ำเพิ่นยังหลายเด้อจ้ะ
อีกนิดเดียววะ มาใส่น้ำปลาหยาปลาหยุ่งแค่นี้แล้วเนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้เมื่อวานนี่บ่มีคลิปลงเด้อครับ ขอโทษขออภัยครับผมมื้อนี้ละมื้อใส่อัน แม่งเนี่ยเนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้า
ครับ ขอโทษขออภัยครับผม ที่ลูกชายบ่ม่วนครับ เป็นที่ก็ปวดหัวเพิ่นว่าก็เลยหยุดก่อนครับผม
บ้านแฮตากแดดเนาะจ้ะ
ครับไปวาดแหตากแดดไปจักที เนี่ยจะรุดเอง
เหลือสองหลังสุดท้ายเด้อจ้ะ
ตุ่มมาลายเนาะน้องเพ่น
แม่นจ้ะ
ไปใช่ว่าจะคำครับ มาคำบ่
อิหยัง ลุ้นกันตอนยามเด้อจ้ะ
ครับผมหลังจาก ใส่แล้วก็มานอนเล่น อู้นกเป็ดบ่น้องเพ่น นอนเล่นข้าวหนึ่งครับผม แต่สิไปยามตุ่มเด้อครับบัด ไปครับ
ตกใจเบิด
นกเป็ดบินขึ้นจากหนองเนาะ ตั้งแหลกเด้อครับ มีบ่น้องเพ่น มีอยู่เนาะ แต่ว่าบ่หลาย เป็นไงหลัง
บ่ถือปานใดเนาะ
3-4 ตัว ลุ้นกันต่อครับ เกียดง่อยเลยหลังนี่
เขียดน้อย
ถือแน่อยู่เนาะ
จ้ะ ยังเงียงๆเนาะ อ่ะถืออยู่จ้ะ
ขาดอยู่ตัวหลังนี่ ครับผม กำลังมาสำเร็จเด้อครับ ลุ้นกันต่อครับผม
วางก่อน นะ ลังนี่ถือแน่อยู่
เท่ไหม เห็นแมงอยู่เด้อเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ แมงเพิ่นก็ลอยอยู่ แต่เพิ่นคือบ่เข้าตุ่ม
ยามไว้ บ่ ยามไว้บ่ เป็นจั่งใดน้อหลังนี่เนาะ
เห็นรอยอยู่ อ้าว หลังนี่สวย
ขึ้นมา มา มา โอเค โอ้ กระติก
งามแฮะ
โลน อยากมาสอนอยู่ครับ แต่ว่าน้ำบกบ่ทันแห้งครับผม สอนทันใดเด้อครับ เพราะว่าจังหวะสอนนี่ก็ต้องให้น้ำลดๆ ครับผม จั่งสิหมาน แล้วก็สิบ่เมื่อยแฮงครับผม โอ้ย
ยังล่ะ
เรือ ลุ้นกันต่อครับผม ก็เห็นลอยอยู่เนาะ
ลอยอยู่จ้ะ
ถือแน่อยู่เลย
ถือแอ ไม่ใจอีก
ไปเทก่อน
มาล่างหนึ่ง
เอาเลยบ่ เอาเลยจะเอา แมงดามีบ่น้องเพิ่น
บ่เห็น
ลงน้ำเพิ่นก็ลงคือว่า
โลม
ร่างนี้ว่ามันจมว่ามันล่มบ่ ล่มแล้ววะ
ถืออยู่เด้
ถือบ่
ถือ
ไป ไปเทเพิ่นเลย ไอ้เนาะใส่ไว้ใส่แน่นอนบาด คือว่านี่สองบ่น้องเพิ่น เป็นตาได้ขัวบ่ล่ะ ได้อยู่ดอกเนาะ
บ่เข้า
แม่งก็มีอยู่แต่บ่ยอมเข้าตุ่มครับผม ดึงเหงื่อครับบ่จ้า
แม่น
ล่างนี่ก็ถือแหน่อยู่ครับนี่ หมุนแซวอยู่นี่ อ่ะกูออกก็
เสียดาย
เพิ่นออกเพิ่นลบบ่น้องเพิ่น
บ่ลบเพิ่นบ่เข้านี่ล่ะ
ลบ ถึงบ่
โลม
โลมเนาะ
ลอยอยู่ข้างนอกบ่ยอมเข้าตุ่ม
บ่ทันเขา มายามก่อน ถืออยู่ตัวน่ะ
ถือ
เดี๋ยวไปขอโทษขออภัยครับผม ใช้แต่ลงอย่างใส่แต่จุ โลมแน่เนาะ ครับผมตอนนี้ก็เฮ็ดคลิปกลางคืนเด้อครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มปลายๆครับผม ลังถือมาแน่ เกิดกันต่อลังหนาครับผม ครับผมยัง มีบ่อีแม่ตั้งน่ะ
ลอยอยู่
รออยู่บ่ ถือแน่บ่
หักบ่จวดเนาะ
บ่จวดครับผม บ่คือใหม่ๆเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้อาจสิเป็นคลิปบ่ยาวเนาะน้องเพ็ญเนาะ ครับผมเพราะว่าแม่งก็บ่ถือปานใดครับผม ตุ่มก็เอามาบ่หลายครับเพราะว่าน้ำน้อย
บ่มีหม้องใส่เนาะจ้ะ
ครับผมหาหม้องใส่ก็ยากแน่ ก็ตุ่มมาบ่หลาย ยามแล้วเด้อครับบาดนี้กสิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับตุ่มเอามาบ่หลายครับนั่นตุ่มเดี๋ยวซ้ำเห็นนั่นเด้อครับผม กสิไว้น้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะกะสรุปผลงานของคืนนี้เนาะจ้ะ
ครับผม
ก็เด็กหัวใหญ่ๆหนึ่งเด้อจ้ะถ้าสอนนี่ก็เมื่อยหนึ่งพุ่นแล้วเนาะจ้ะ
ครับผมสอนนี่เมื่อยเมื่อยครับผมแต่ว่าก็สิมาสอนอยู่ครับให้น้ำบกลงก่อนเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะแมงเพิ่นก็มีอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่เข้าตุ่มเพิ่นอาจสิลึงเหยื่อก็เป็นเนาะจ้ะ
แม่นครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมขอบพระคุณที่เข้ามาซอยอยู่ซอยสู้มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ก่อนเสียมลาพาจากกับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุขคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ทองครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไว้โดนๆครับผม อำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ